ใครจะไปรู้เรื่องวะ
โหดูคำพูดเด็กคำพูดนี่
ขอโทษครับขอโทษครับไอ้เบิ้มไอ้เบิ้ม
มาเรียกองค์เรียกไอ้อะไรให้เด็กกระโปรงเลยฮะ
เออไม่เรียกไอ้เลยว่ะ
อ้าวแล้วทำไมอ่ะเป็น
อะไรทำไมอ่ะแล้วทำไมอ่ะแล้วทำไมอ่ะ
อ้าวกวนตีน
ไอ้กระจวก
นี่ก็ขับรถมาก็ขับรถมา
เนี่ยไล่ชนคนอยู่อย่ายุ่งจอร์จเงียบไปไอ้จอร์จ
เดี๋ยวมันก็โดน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 
ปล่อยมันตายปล่อยมันตายขโมยรถมันจอดขโมยรถมัน
เต้นไก่เต้นไก่ เอ้ยไปไหนอ่ะอ้าวขโมยขโมยขโมยเอาหน่อย
ย้ายมันขึ้นเหรอมันขึ้นนะ
ขโมยครับขโมย
พามันไปรถเล่นโซนพามันไปเล่นโซน
บอยลงรถไอ้เป็ดหัวโต
ดีปิดอยู่ไหนมึงเต้นดีปิด
เฮ้ยมันเต้นหมดเลยอะคนที่อยู่ในบริเวณนี้มันเต้นหมดเลย
ใช่มันเต้นหมดเลยมันเต้นหมดเลยอ่ะ
เต้นตามค่ะ เต้นตามค่ะเป็ดดูเท่ป่ะเป็ด
เออเขาเต้นมาหมดเลยว่ะ
เป็ดพูดไม่ด้วยเป็ดดูดิเฮ้ยเขาเต้นตามเราเขางงเดี๋ยวเฮ้ยไอ้ท่าอะไรวะเนี่ยใครทำอะไร สวัสดีเบอร์3เบอร์ 4 เราสุ่มเจออะไรไม่รู้อ่านว่าอะไรชื่อแต่ละคนเนี่ยโอ้
โอเคโอเค
เอวะ
โหสวัสดีค่ะ
เฮ้ยลงไหนลงไหนลงไหนเป็ดลงไหน
ลงสนามยิงเป้า
ได้เออเบอร์สี่มันลงไปแล้วไอ้เบอร์สี่มึงลงไปคนเดียวได้ไงเนี่ย
ไปทำไมเนี่ย
ไม่ต้องไปคนเดียวด้วย
ลงก็ไม่ mark ด้วยโอ้ยเบอร์4เอ้ย
เดี๋ยวทำไมเสียงคุ้นๆจังวะ
ไปเสียงเองคุ้นๆจังวะไอ้หนุ่มเบอร์3เนี่ยทำไมเสียงเองคุ้นจังวะ
ที่อ่ะ
มาไม่เสียงคุ้นกว่า
เสียงเองคุ้นกว่า
เสียงคุ้นๆได้เสียงคุ้นๆว่ามันเคยเจออ่ะ
ใช่ใช่ไหมเป็ดใช่ว่า เสียงคุ้นๆน่ะโดดโดดโดดเป็ด
ได้เสียงมันคุ้นๆน่ะมันเคยเจอ
จำได้แล้วจำได้แล้วสองคนนี้
เฮ้ยเสียงคุ้นๆว่ะ
ผมติดตามพี่อยู่ครับ FC ครับ FC FC ครับ
เราซื้อเป็ดนะนายรู้จักเราเหรอเรามาจากอนาคตเราซื้อเป็ดชื่อเราก็ซื้อเป็ด
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
มามองมาใบ้มาเถียงเจ้าตัวตบหัวทิ่มเลยเด็กนี่
ไอ้จำเสียงได้จำเสียงได้เออ
ใครอะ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 พูดดีพูดดี
ก็บอกว่าเรามาจากอนาคตใคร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 จำเสียงได้
ใครอะ จำได้อะใครอะใคร
ใน YouTube อ่ะ
อ้าวแล้วเขาชื่ออะไรอะเขาชื่ออะไรแอบอ้างนะเนี่ยทำเป็นจำได้นะมั่วแล้วเนี่ย
เบิ้มอ่ะคนที่ชื่อเบิ้มอ่ะ
เบิ้มกับอะไรเบิ้มกับอะไร
แล้วจอร์จอะจอร์จอะเออ
FC ตัวจริงว่ะ
จำเสียงได้จำเสียงได้
เรื่องอะไรโอเคเปลี่ยนชื่อแล้วเราเปลี่ยนชื่อแล้วเราชื่อเป็ดจ๊อดก็ชื่อเป็ดเหมือนกัน
ก็
ได้เราชื่อเป็ดเหมือนกันห้ามเรียกจอคับเบอร์ไม่เรียกเป็ด
ใช่ให้เรียกเป็ดโอเคเปล่า
จะเอาอะไม่เอาอะ
อ้าว
What the fuck? เราคือเป็ด
ไอเด็กนี่มันดื้อว่ะมันดื้อว่ะเด็กนี่มันดื้อว่ะ
เอาไงว่าเป็ดมันดื้อว่ะฆ่าไปเลยดีไหม
มันดื้อไม่ต้องแบกมันดื้อ
ผมก็เป็นสตรีมเมอร์เหมือนกันครับผมก็ทำ
เป็ด
YouTube เหมือนกันครับ
อ้าวช่องอะไรนายชื่อช่องอะไร
ผมชอบดูโรลี่ผมก็เลยต้องตั้งชื่อว่าโรลี่เลยครับ
เองรู้จักเขาหรือเปล่าวะ ไอเป็ดกูไม่รู้จักกูไม่รู้จักใครก็ไม่รู
ผมชื่อ
ไม่รู้จักเหมือนกัน เมื่อเราตุยไปแล้วหนึ่ง
เองเป็นสตรีมเมอร์เอง stream เกมอะไรอ่ะ
ปกติก็ตีแบบว่ากวนตีนอะไม่ได้เป้าไม่ได้เป้า
กูแต่คำพูดแล้วกูว่าไม่ลุ่งไอ้เป็ด กูว่าไม่น่า
ได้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 
เป็ดน้อยเอาท่านั้นมาจากไหนอะ
ไม่บอกอ้าวแล้วเป็นยูทูบเบอร์ทำไมไม่รู้อ่ะทำไมไม่มีท่าไอ้เป็ด
ถ้าแบบว่า ไม่รู้แล้วใครจะไปรู้ล่ะ
โอ้เป็นยูทูบเบอร์ตัวปลอมนี่หว่าไม่รู้อ่ะ
เพิ่งได้ยิน
ได้
ใหม่ๆอ่ะใครจะไปรู้เรื่องวะ
โอ้ดูคำพูดเด็กคำพูดนี่
ขอโทษครับขอโทษครับไอ้เบิ้มไอ้เบิ้ม
มาเรียกองค์เรียกไอ้อะไรให้เด็กกระโปรงเลยฮะ
เออไปเรียกให้เลยว่ะ
สัมมาคารวะไม่มีให้รุ่นพี่อะไรไม่เกิดหรอกไม่เกิดหรอกจริงๆไปดัดสันดานก่อนค่อยเป็น YouTube อะไป
<laughs>
เด็กก้าวเล่าโอ้
อ้าวแล้วทำไมอ่ะเป็น
อะไรทำไมอ่ะแล้วทำไมอ่ะแล้วทำไมอ่ะ แล้วทำไมอ่ะไอเด็กก้าวเล่าเอ้ยโอ้คำพูดคำจาคำพูดคำจาโอ้ไม่มีสัมมาคารวะเลย
จัดการไปเลยเบิ้มจัดการไปเลย
FC ครับ FC กวนตีนครับ
ไม่ต้องมา FC กูไม่ต้อง FC กูเด็กกระโปรงไม่ต้องมา FC กูเด็กกระโปรง
ไงไงเจอเบิ้มต่อยนะรู้หรือเปล่า
ไอเด็กสันดานไม่ดีไม่ต้องมา FC โหล
ครับเป็นเพื่อนกันครับเป็นเพื่อนกันเบอร์สี่ครับ
เบอร์สี่เบอร์สี่นายเลิกคบเบอร์นี่เลยเบอร์สามเลยพูดไม่พอเดี๋ยวเราพาไปทำคลิปด้วยแล้วเราดันช่องนายเลยเบอร์สี่ไปทำยูทูบเบอร์เลยเราจะเอาให้ดังๆเลย
เขามีแฟนแล้วผมไม่ใช่แฟนเขาเป็นผมเป็นเพื่อนเขา
ใครบอกเป็นแฟนไอ้เป็ดมึงเคลียร์ดิเป็ดมึงเคลียร์ดิเป็ด
อะไรวะอะไรคือแฟนวะ
มันพูดอะไรของมันวะ
มั่วปะเนี่ย
อ้าวอ้าวกวนตีน
เด็กอย่างนี้จะเกิดไหมเนี่ยเหรอ
เกิดแน่นอนเกิดแน่นอนเกิดแน่นอนเกิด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 ในท้องแม่
อะไรใครถามอ่ะเสลอจังเลยไอ้เป็ดมันเสลอมากอ่ะเป็ด
ไปเอาปืนนั่นมาจากไหนอ่ะ
ไม่บอกไอ้เสลอไปเอา
เหรอจากไหนอ่ะ
มาจากท้องนะไอ้เป็ด
ไอ้เป็ดใจเย็นเป็ดผมโดนเป็ดต่อยนะผมโดนเป็ดต่อยนะ
ยังชอบเลยเด็กกระโปรงแบบเนี้ยปากดีๆแบบเนี้ย
ที่อยู่ในท้องจระเข้ใช่ไหม
อะไรของมันวะ
เป็ด มึงเคลียร์ดิเป็ดกูไม่ไหวแล้วเป็ด
ก็เป็ดที่มันอยู่ในท้องจระเข้ไง
มันอยู่ในท้องปลาวาฬ
เออมันอยู่ในท้องหลามด้วย
เป็ดนี่ไม่
วาย
ไอ้บ้า
โอ้ว่าอะไรมาจระเข้จระเข้โอ้ไอ้อะไร
ปื้มอยู่ท้องหลามด้วยรู้จักหรือเปล่า
ท้องฉลามเหรอ
ท้องฉลามอะไรอะไรอะไร
เอาแปลว่าเองไม่ใช่ลูก
อะไรอะไรอะไร
เองไม่ใช่คนนะสิ
มวยละมวยละมวยละอะไรอะไรข้าเป็นเป็ดไงข้ามาจากอนาคตไง
เอาก็เองเกิดในท้องฉลามอ่ะ
ข้าเป็นเป็ดข้าก็บอกอยู่ว่าข้าเป็นเป็ดโอ้อะไรของเองเนี่ย
ก็อย่ามัวดิเป็ดน้อย
ถึงเราจะเป็นเป็ดน้อยแต่นายก็เป็นกระโปง
ก็ตัวเชียร์อะไร
ดูดิพูดจาไม่ดีเลย
ช่างหัวมัน
มันพูดไม่พอเลยว่ะเป็ดมันพูดไม่พอเลยอ่ะ
ดูดิโอ้ ยเด็กกระโปงนี่พูดไม่พอเลย
เออไปฟ้องแม่มึงไปไปฟ้องแม่เลยไปไปฟ้องแม่ไปฟ้องแม่เลยไปไป ไปเป็ดน้อย
ไอ้เป็ดมันพูดไม่บอก
ทำไมต้องเสียงสั่นด้วยอ่ะเสียงสั่นทำไมอ่ะร้องไห้แล้วแง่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 พูดยัง
หน้ามันเป็ดน้อย ที่แบบว่า เป็ดที่มันอยู่เกิดในท้องไม้ไผ่
แหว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 
ท้องจระเข้ท้องฉลามไป
ไอ้
บ่น
ชิว
เป็ดมันด่าเราไอ้เป็ดมันพูดไม่บอกอ่ะ
อะไรเนี่ย ปัญญาอ่อน
เป็ดกับกาบ
ไอเด็กกระโปงไอเด็กกระโปงทำไมเดี๋ยวทำไมต้องเสียงสั่นด้วยหรือ
เป็ดกับกาบเป็ดกับกาบ อยู่ใน ท้องจระเข้จะฉลามอ่ะรู้จักปะ
ว่าไงไอ้กระจวกไอ้กระจวก
เป็ดอ้วน
นี่มาขับรถมามาขับรถมา
เนี่ยไล่ชนคนอยู่อย่ายุ่งจ๊อดเงียบไปไอ้จ๊อด
เดี๋ยวมันก็โดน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 
ปล่อยมันตาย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 ไม่ต้องดึงมัน
เงียบไปจ๊อด
ปิดไมค์ก่อนยังไม่ต้องคุยกับมันปิดแล้วปิดแล้ว
จ๊อดมันซื่อบื้ออ่ะแบบว่าพูดไม่ชัดอ่ะ
มันล้มแล้วเปิดไมค์หัวเราะดังๆใส่เลยนะเด็กๆเนี้ยกูชอบ
ใช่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 มันโดนไม่ต้องช่วยไม่ต้องช่วยมันด้วย
ทุกคนอย่าเอาเป็นตัวอย่างนะคะมันเป็นตัวอย่างที่ไม่ดี
อ้าวเป็นไรอ่ะ โดนสวดเข้าไปเป็นไงอ่ะ เงียบ
ดูมันดิ
เปิดไมค์หน่อยดี โดนสวนเข้าไปโอ้
รอเดี๋ยวมันตายเดี๋ยวมันก็ตายเดี๋ยวมันก็ตาย
สุดยอด เงียบ
ให้มันไปให้มันไป
ไอ้จอร์จ
ให้มันไปให้มันไปให้มันไปให้
ให้มันไปให้มันไป
เปิดไมค์จอร์จจอร์จเปิดไมค์จอร์จ
มันไปฮะ
โอ้โหขับรถยังติดอยู่เลยลำพัง
เปิดไมค์ เปิดไมค์หน่อย เปิดไมค์เดี๋ยวนี้เอ้ยเปิดไมค์ดีโอ้โดนสวดแป๊บเดียวเต้นไก่ดีกว่า
ไปรอมันขึ้นไปรอมันขึ้นไปคิดว่ามันเก่งนะเนี่ยขโมยรถมันจอดขโมยรถมัน
เต้นไก่เต้นไก่ เอ้ยไปไหนอ่ะอ้าวขโมยขโมยขโมยเอาหน่อย
ย้ายมันขึ้นเอามันขึ้นมา โอ้
ขโมยครับขโมย
ถ้าขับมันไป
เอ้ยลงรถดีลงรถ
ไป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 ตายไปไปไปตาย
เฮ้ ยลงรถ
พาไปรถเล่นโซนพาไปเล่นโซน
บอกให้ลงรถไอ้เป็ดหัวโต
พาไปเล่นโซนพาไปเล่นโซน
ไอ้เป็ดหัวโต
อ่ะไปไปไหนเพิ่มไปโดนฆ่าเดี๋ยว
เร็วดิหน้า
พาไป
เจ้า
เป็นอะไรเนี่ย
เล่นโซนพาไปเล่นโซนเดี๋ยวข้าไป
โคตร
โอเคโอเค
ชุบเอง
ซื่อบื้อ เฮ้ยไม่เอาเลสอนเอ้ยเดี๋ยวโดนเลสอนตาย
พามันเข้าไปพามันเข้าไปพามันเข้าไป
มึงโดนเล่นโดนแน่
ไอ้หัวเป็ดไม่เอาเดี๋ยวโดนเลสอนตายเออขอร้องขอร้องปุ่มกดออกบักชัวร์แล้วอย่าพาออกนอกวงขอโทษครับขอโทษอย่าขอโทษขอโทษครับพี่เป็ด
มึงโดนเล่นโดนแน่ โดนแน่มึงพูดมากเหรอ
ขอโทษครับ ขอโทษครับ
ไอ้มีคน
ว่าไงมีคนมีคนมีคน
จอร์จขอโทษครับ
โอเคเดี๋ยวไปรับเดี๋ยวไปรับมันตายแล้วเพิ่มมันตาย
อุ้ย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 
รอ มันตายรอมัน
เพิ่มมาเพิ่มมาเพิ่มลองมอใจลองมอ
อ้าวช่วยด้วย
เปิด
ใจ
ช่วยด้วย
รอเปิดไมค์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 เปิด
ช่วยด้วยถอยกลับมาด้วยผมขอร้องเถอะ
อ่า
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเห็นเขาปิดไมค์หาว่าเขากลัวโอ้ย
ไม่ต้องลงไม่ต้องลงนะไม่ต้องลงไม่ต้องลง
ขอโทษครับ ขอโทษครับ
มันตายคู่เลยเพื่อน
ไม่ชุบ เว้ยไม่ชุบเว้ยสมน้ำหน้าไหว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 ตายอยากเขียนเลยกระจอกกระจอก ไอเป็ดไอเป็ดมึงดูดิตายเหมือนขี้เลยเป็ดมึงดูดิ
ตายหมดแล้วอะไรแบบ นายบอกว่าเก่งว่า
ขอร้องขอร้อง
ว้ายว้ายจอดจอดข้างหลังข้างหลังข้างหลังมีคนอยู่ตรงไม้ตรงไม้เงียบไปเลยดิไม่มีปากเลยดิวิ่งไม่ได้เลยดิว้ายว้าย
ตายแล้วอ่ะ
ขับรถมาดิเอาลูกมาพูดดิเอาเงียบแม่เหรอ โอ้มันออกไปแล้วเหรอ
มันออกไปแล้วอ่ะมันออกไปแล้ว
โอ้ไอ้สมน้ำหน้าต้องโดนสั่งสอนสมน้ำหน้าห นฟังนะครับลูกคุณไม่ได้น่ารักกับทุกคนนะคะไปเหรอดูไว้นะบุตรหลานของใครนั่งเล่นเกมอยู่ดูด้วยนะ
ใช่
ไล่ล่าพวกขอบวงอ่ะเพื่อน
เดี๋ยวเฮ้ยมันยังไม่เข้าวงนะเบิ้มรอนี่เข้าวงแล้วเราชน
นี่ไงนี่ไงมันอยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่บนเขา อุ้ยชนมันไม่โดนอ่ะเพื่อน เพื่อนรถติด
เบิ้มรถติดต้องลงกันนะ
จอมาช่วยหน่อย
ที่หมายรถติดเหมือนกัน
เจ็บมากมันเจ็บมากเพื่อนอุ้ยวงแรงจอจะตายวงโอ้ยโอ้ย
เบิ้มเข้าวงเบิ้มเข้าวง
โอ้ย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 
ครับ อุ้ยเอารถไปทิ้งนอกวงกันแล้วโอ้ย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 
โอ้ย โอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บไอเป็ดวิ่งมาแล้วเป็ดเกือบเป็นเป็ดย่างไปแล้วเพื่อนอุ้ย
โอ้ ยเบิ้มนำเลยจอย cover ให้
เอามันแม่นนะเพื่อน น็อกน็อกน็อกหนึ่งจอร์จน็อกหนึ่งเหลือตัวเดียว
กีสวยสวยสวย เบิ้มไปไหน
ไอ้โง่ไอ้โง่
ว้า
ถ้าเอ็กนี่เล่นบอลเล่นบอลเอ้า
เป็นไงนะครับ ว้า ไปกองโลกไปกองโลกไปอะ
<laughs> ไก่ตอกตอกบอกแล้วโนหนึ่งโนตึงเลยเพื่อน
โคตรโหดโคตรตึงอะพวกเราอะเฮ้ย
เออ